สวัสดีค่ะ พบกับคลิปแนวทางตัวเลขในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของงวดนี้แล้วค่ะ แนวทางตัวเลขจากความฝันที่นำมาเล่านี้เป็นฝันจากสื่อโซเชียลต่างๆ ที่นำมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าหากชอบก็กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยค่ะ สำหรับฝันแรกในคลิปนี้เป็นฝันของผู้หญิงค่ะ ฝันว่ามีคนมาขับรถของตัวเองถอยหลัง ทะเบียนรถของผู้ฝันก็คือ 2168 ฝันที่ 2 ผู้ชายฝันว่ามีช้างหลายตัวขึ้นมาที่บ้านหลังเก่า พอผู้ฝันตามช้างขึ้นไปบนบ้าน ก็ไปเจอกับพระสงฆ์กับช้างอยู่ด้วยกัน พระท่านยื่นพระเครื่องให้กับผู้ฝันหนึ่งองค์ บ้านเลขที่ในฝันคือ 29 หมู่ 6 ค่ะ ฝันที่ 3 ผู้หญิงฝันนะคะ เป็นคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ ฝันว่าได้กลับบ้านเก่า เป็นบ้านของพี่สาว บ้านเลขที่ 199 แล้วพี่สาวก็ฆ่าหมูเลี้ยง ญาติญาติก็พากันมาเต็มบ้านมากินเลี้ยงกันค่ะ ผู้ฝันคิดว่าน่าจะมาเลขที่บ้านนะคะ ก็คือ 199 ค่ะ ฝันที่ 4 ผู้หญิงฝันนะคะ ฝันเห็นคนแก่ผู้ชาย ผมยาวหนวดยาวมาบอกเลขนะคะ บอกเลขคือ 3773 ผู้ฝันเล่าไว้แค่นั้นค่ะ ฝันที่ 5 ผู้ชายฝันค่ะ ฝันว่าอยู่ที่ทุ่งนาแล้วเจอกับผู้หญิงสองคนหิ้วตะกร้า เหมือนพากันไปเก็บเห็ดเก็บของป่า ผู้ฝันบอกว่า ผู้หญิงทั้งสองคนได้เดินมาหาตน แล้วก็มาขอน้ำกินที่เถียงนา ผู้ฝันก็หาน้ำหาข้าวให้กิน พอกินเสร็จเขาก็คุยกันเรื่องตัวเลข คุยกันอยู่สองคนค่ะ ได้ยินบอกว่าชอบตัวเลข 4224 จากนั้นก็หันมาบอกกับผู้ฝันว่าให้ซื้อเอานะ 24 ฝันที่ 6 ค่ะ ผู้ชายฝัน ฝันว่าไปเจอคนแก่ใส่ชุดขาวนั่งสมาธิอยู่ในป่าช้า ในฝันผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง และผู้ฝันยังเจอพระอีก 9 องค์เดินมาบิณฑบาตในป่าช้าด้วย ผู้ฝันถามแม่ที่ไปเจอในป่าช้าว่า บอกเลขลูกหน่อยเถอะลูกลำบากเหลือเกิน แม่ก็เลยบอกเลขมาค่ะ บอกเลข 378 อายุแม่ตอนเสียคือ 57 ปี ฝันที่ 7 นะคะ คุณยายฝัน ฝันว่าได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง แกก็เลยลองคุยกับตุ๊กแกดูค่ะ บอกให้ตุ๊กแกบอกเลขแกหน่อย ในฝันตุ๊กแกร้องออกมา 3 ครั้ง บอกเลข 97 ชัดเจนทั้ง 3 ครั้งเลยนะคะ คุณยายแกก็เลยตีเลขเพิ่มเป็น 397 ค่ะ ฝันที่ 8 ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่ามีคนแก่ถือกระดาษมาวางเอาไว้ที่หัวเตียง ผู้ฝันก็ลุกขึ้นมาดู เห็นตัวเลขอยู่หลายตัว แต่ที่เห็นชัดเจนแล้วก็จำได้เลยก็คือ 26 เลขนี้กลับหัวเป็น 29 ได้นะคะ อย่าลืมกลับเล่นด้วยนะคะ ฝันที่ 9 คุณลุงฝันค่ะ ฝันว่าได้ตะโกนถามผู้หญิงไปว่าเลขออกอะไร ผู้หญิงก็ตะโกนกลับมาว่าเลขออก 83 ลุงแกก็ถามต่ออีกว่าแล้ว 3 ตัวออกอะไร เขาก็บอกมาว่าเลข 3 ตัวออก 118 ลุงแกเล่าว่าเคยฝันแบบนี้ แล้วเลขก็ออกตามที่เขาบอกจริงๆด้วยค่ะ ฝันที่ 10 นะคะ เป็นฝันของคุณตาค่ะ คุณตาฝันแม่น ฝันแรกช่วงต้นงวดค่ะ ฝันถึงพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว มาบอกให้ซื้อเลข 35 พ่อแกเสียตอนอายุ 76 ปีค่ะ ฝันที่ 2 ฝันว่าหม้อนึ่งข้าวน้ำแห้งทำให้ไฟไหม้ซึ้งนึ่งข้าว ผู้ฝันก็หันไปดูข้างๆเตา เห็นเลขตรงกระสอบปุ๋ยเป็นเลข 913 ตัวสีแดงๆ คุณผู้ชมอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ 91 13 หรือ 93 นะคะ เพราะว่างวดก่อนแกก็ฝันเห็นเลข 322 เลขก็ออก 32 ตรงๆเลยค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไว้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีตังค์ใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ